สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ
นี่ครับก็ถึงขั้นตอน การลงสีแล้วนะครับ นี่เราเลือกเป็นสีย้อมไม้อย่างที่ทราบกันว่า สีที่ทาไม้เนี่ยมันจะมีอยู่3อย่าง 1คือชะแลกชะแลกมันคือการเปลี่ยนสีเนื้อไม้
แต่การใช้สีย้อมไม้เนี่ยข้อดีคือทาครั้งเดียวนะครับมันเป็นการย้อมไม้ไปในตัวด้วยซึ่งเลือกสีได้แล้วก็เงาไปในตัวเลยทาครั้งเดียวเพราะฉะนั้นงานในครั้งนี้ของเราเราจะเลือกขั้นตอนเดียวเลยเลือกใช้สีย้อมไม้
นะครับขั้นตอนการทาทุกอย่างเนี่ยตอนนี้เราได้น้องๆจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับมาช่วยเรา จะบอกว่าเบาแรงไว้ได้เยอะนะครับเดี๋ยวให้น้องๆเขาจัดการ กับเรื่อง สีสันงานไม้อะไรให้เสร็จ นะครับในส่วนของป้ายของอะไรเงี้ย เราอยากได้ feel เป็น สำนัก พวกในหนังจีน ยุค TVB นะครับซึ่งอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็เป็นความคลั่งไคล้ชนิดบ้าคลั่งในวัยเด็กของผมนะครับ เดี๋ยวได้เห็นกันว่า feeling ที่มันเป็นเหมือนพวก สำนักในยุทธภพยุทธจักรอะไรเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูกัน ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์หนึ่งที่จะเริ่มนะครับก็คืออันนี้ ตอนนี้เรามีจักรยานยีราฟ นะครับที่เรากองไว้ที่สตูดิโอโรงรถนิยมของเราเหลืออีกคันหนึ่ง แต่ทีเนี้ย feeling ของเรานะครับในการทำ เราทำด้วยตัว ซาเล้งมาแล้วนี่นะครับเคลื่อนหน้าแต่อันเนี้ยเราจะเปลี่ยนวิถีใหม่เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อเจ้าตัว รถเข็นก่อนเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบ เอาจักรยานไว้ท่อนหน้าแล้วลากหลังอีกครั้งหนึ่ง นะครับไหนๆก็ไหนๆละวันนี้ขออนุญาตเอาเศษวัสดุเอาอะไรทุกอย่าง เราต้องเคลียร์พื้นที่ทางฝั่งด้านหน้าสตูดิโอโรงรถนิยมของเราให้หมดนะครับ เพื่อที่ เราจะ ปรับปรุงพื้นที่หรือว่าอะไรต่างๆเคลียร์ขยะออกมาทำให้เป็นประโยชน์มากที่สุดรับไป
ครั้งนี้เราจะไม่ทำเป็นซาเล้งแบบดันไปข้างหน้าละเราทำแบบลาก เราเลยมีการตัดข้างหลังบริเวณล้อหลังออกมาแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับโครง รถเข็นสำเร็จรูปนะครับอีกเช่นเคยซึ่งเราไปซื้อที่ร้านรถเข็นมาก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ผมว่าอันเนี้ยค่อนข้างจะเร็วจริงๆแล้วอ่ะถ้าไปซื้อรถเข็นสำเร็จรูปมาแล้วมาต่อจักรยานอ่ะ ผมว่าใครๆก็ทำได้นะ มันไม่น่าจะยากอะไรแต่ทีเนี้ยเราอยากใส่ไอเดียเราอยากใส่ ในเรื่องของต้นทุนที่เป็นต้นทุนถูกๆของเราเองลงไปด้วย ให้ควบคุมค่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรได้ รับรองว่าอันเนี้ยสนุก โปรเจกต์ที่3สำหรับ Food Bike เราในเทปนี้
ครับเพื่อการประหยัดเวลาอย่างที่เห็นกันตามพวกร้านที่ขายอุปกรณ์พวกเครื่องครัวเครื่องใช้อะไรต่างๆก็จะมีรถเข็นอย่างเงี้ยขายสำเร็จรูปราคา 2,000 กว่าบาทผมว่านะมันเป็นการประหยัดเวลาด้วยเอาพวกเนี้ยไปจัดการแล้วแปลงง่ายได้งานที่เร็วแล้วก็ได้เป็นไอเดียเราเองด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาตีพวกไม้พวกอะไรใส่เข้าไปไปเดี๋ยวไปดูศิลปะของเรากันครับ นี่ครับเราได้งานของเราแล้วกลับไปลุยงานสร้างเราต่อ เราวางจุดไว้ก่อนนะครับ เอารถเข็นมาดัดแปลงนะครับ เราอยากทำให้มันเคลื่อนที่ได้จริง นะครับเดี๋ยวเราฝังสเตอร์เข้าไป นี้นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งนิดนึง เอาให้มันมาทำเป็นงานไอเดียของเรานะครับ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่า ขอแค่เราชอบมันก็พอแล้ว นะครับ นี่ครับใครจะรู้นะครับ มันก็เกิดมาจากรถเข็นธรรมดาเนี่ยครับ เอามาดัดแปลง ให้มันเป็นงานแบบเรานะครับ นี่ครับ feeling ที่เราอยากได้นะครับ เราอยากได้ความหรูแล้วก็ ความที่มันมีกลิ่นอายเก่าๆเราก็เลยใช้สีน้ำมันสีทองนะครับเป็นแบบกึ่งแห้งเร็วนิดนึง แล้วก็ทาไม่ต้องเต็มมากให้มันมีหลุมๆ ของบริเวณสนิมอะไรไว้บ้างนะครับให้มันลักษณะคล้ายๆอลลอย นะครับก็จะได้ลักษณะของงานไม้ตัดกับงานที่ได้ feel จีนแท้ๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับอย่างนี้กันชนหลังเนี่ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็อาจจะมีการผสมเฉดให้มันเข้มๆหน่อยแล้วก็มาตัดแสงเงาทางด้านหลังนะครับ นี่ครับคงถึงเวลาที่เราต้องสร้าง feeling แบบ Chinese ให้กับมันแล้วนะครับให้มันดูเป็นป้าย สำนักยุทธจักรจีนหรือว่าอะไร แล้วก็คำนี้เนี่ย มันแปลว่าอะไรเดี๋ยวเราค่อยบอกกันตอนหลังนะครับเพราะผม ก็ไม่สามารถจะแปลความหมายไม่ได้เหมือนกันแต่อยากได้คำนี้เดี๋ยวรอดู ลุยเลย เทียบคู่สีนะครับเราอยากได้เป็นโทนทอง แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ขาวตัดทีนึง ทีนี้ความฝันการเป็นเจ้าสำนักของผมมันก็จะเป็นจริง นี่ครับมันคือลูกเล่นอีกหนึ่งอันนะครับที่เรา จะทำการใส่ลงไปใน Food Bike ของเรา ที่เป็น prop นี้ เราอยากจินตนาการว่า ให้ด้านบนเนี่ยมันเหมือนต้นไม้เหมือนใบตองเหมือนอะไร บางอย่างจากร่มที่เราซื้อที่ตลาดมาธรรมดานะครับอันนี้เราก็เลยวาด ทำการวาด สเต็ป ลูกเล่นอะไรต่างๆที่มันเป็น ใบไม้ลงไปละ เดี๋ยวลงมือเลย จินตนาการว่ามันเหมือนมีใบตองหรือว่าอะไรคุมอะไรอีกทีนึง เดี๋ยวคอยดูเวลาเพ้นลายนะครับ เพราะไอ้ร่มที่เราอยากได้เนี่ยมันไม่มีสุดท้ายต้องโมเอง
สิ่งที่เราต้องดัดแปลงก่อนเลยคือเรื่องของร่มที่เรานำมาเสียบ ถ้าเป็นร่มสำเร็จรูปที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็นร่มสำเร็จรูปที่มองไปยังไงก็เหมือนร่มที่ตลาดนะครับที่แม่ค้าเขาใช้ เราก็มีการนำร่มมาจัดการตัดในช่วงปลายมันออกแล้วก็จัดการเขียนวาดแบบขึ้นมา ให้มันออกมาเป็นลักษณะเหมือนใบตองทับกัน ให้มันดูลักษณะเหมือนความเป็นธรรมชาติใส่ลงไปในเนื้องานตรงนั้นให้ได้มากที่สุด
นี่ครับเราเปลี่ยนใจกระทันหันตอนแรกเราทำเป็นสีเขียวตัดเหลือง ดูไปดูมาแล้วมันยังไม่ค่อยเถื่อนครับเราอยากได้งานที่มันดิบผมเลยเอาสีดำถมไปเลยใช่นะครับ ด้วยเริ่มมาแล้ว ครับลองเก็บงานด้านนี้สักนิดนึง โอเค บอกตรงๆนะเห็นหวานๆเนี่ยผมไม่ใช่นะ ผมผู้ชายนะครับ ผมแค่แอบหวาน <laughs> สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ